สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้ กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญสิบบาท นะครับที่หลายๆคนนั้น อาจมีการเก็บสะสมในเหรียญปีพศนี้ และหลายๆคน ก็คงจะ หากัน ให้ทั่วเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเหรียญปีพศนี้ หายาก หายากจริงๆนะครับพี่น้องในระบบนักสะสมก็ดีหรือว่าในระบบหมุนเวียนก็ดีนะครับเหรียญปีพศนี้หายากมากๆนะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทนั้น มีการผลิตออกมา รุ่นนี้นะครับรุ่นเก่าๆรุ่นแบบพระเศียรเล็กนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดปีพศด้วยกัน รวมแล้วนะครับผลิตยอดการผลิตนั้นถือได้ว่า มากมายมหาศาลแต่มีหลายๆปีพศด้วยกันที่ติดอันดับความหายากและก็มีการประเมินราคา ยู เอ็น ซี นั้นถือได้ว่าสูงเลยทีเดียวนะครับรวมทั้งเหรียญเหรียญปีพศนี้เช่นเดียวกัน นะพี่น้องใครมีก็อยากจะให้เก็บสะสมกันเอาไว้บ้างในวันข้างหน้าเหรียญ ปีพศต่างๆนะครับรวมถึงเหรียญปีพศนี้ด้วยกันนะครับอาจจะมีราคาที่สูง ก็อยากจะฝากให้กับพี่ๆน้องๆนะครับการเก็บสะสมเหรียญอยากจะให้ดูสภาพเหรียญหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเก่าไม่ใช่ว่าเก่าแบบ เก่าสกปรกนะพี่น้องขอให้เก่าด้วยปีพศ นะครับ ไม่ใช่เหรียญเพิ่งจะผลิตออกมาใหม่ๆแล้วมันเก่านะพี่น้องหลายๆท่านก็ส่ง รูปภาพเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับบอกว่าเหรียญเก่านะครับอ่าเก่า เก่าเก็บ หรือเก่าปีพศนะครับหรือว่าเก่าสกปรกนะพี่น้องอ่าต้องแยกให้ออกนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศนี้นะครับภาพประธานด้านหน้าก็เป็นภาพประธานขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา นะครับเหรียญรุ่นเก่าๆจะมีเอกลักษณ์ที่ถือได้ว่าสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวภายในวงขอบนั้นจะระบุเหมือนเหมือนกันเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับจะมีลักษณะ และก็การระบุต่างๆเหมือนเหมือนกันนะครับของชนิดราคาสิบบาท หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านมีการคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ บอกว่าเอ๊ะมัน ไม่จริงหรอกนะครับ เหรียญมันจะมีราคาได้อย่างไรนะครับ มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับ คิดดูแล้วกันว่า แม้แต่สแตมป์ซึ่งเป็นกระดาษนะพี่น้อง สแตมป์เป็นเพียงแค่กระดาษราคาเพียงแค่ สิบสตางค์ หนึ่งบาท สองบาท สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท คิดดูแล้วกันว่าสแตมป์เขามีราคาการประมูลกัน จนถึงหลักหมื่นหลักแสน นะครับพี่น้อง เหรียญพวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวงขอบเป็นเฟืองสลักเรียบ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งพระปรางนั้นถือว่าเป็นสถาปัตยกรรม อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ความสวยงามความโดดเด่นต่างๆเนาะใครเคยไปเที่ยวพระปรางวัดอรุณหรือว่าวัดแจ้งก็คงจะรู้ดีนะครับ หรือว่าใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ วัดอรุณนะครับ มองข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปเราก็จะเห็นได้ถึงความสวยสดงดงามเนาะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งปี สามเก้า นั้นก็จะแยกออกเป็นสองแบบด้วยกัน แบบชนิด เหรียญหมุนเวียน และเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนนะครับ ถ้าเป็นที่ระลึกที่ระลึกหมุนเวียนนั้นก็จะเป็น เหรียญมหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกเราจะเห็นได้เยอะในตลาดนักสะสมกัน หรือว่าตลาดหมุนเวียน ซึ่งเหรียญรุ่นนั้นก็คงจะ ยังไม่มีราคานะครับ อาจจะมีราคาเพียงแค่เป็นบางแบบ นะครับ วัสดุที่ใช้ทำเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัว เหรียญหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เป็นหมุนเวียนนะ ก็จะมีราคาการซื้อขายที่สูงกว่านะครับ สูงกว่าเหรียญที่ระลึก กาญจนาภิเษกนะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขาผลิตออกมาทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เหรียญ เหรียญนี้อนาคตไม่แน่นะครับ อนาคตอาจจะเห็นหลักพันหรือหลักหมื่น ใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็ขอฝากให้พี่ๆน้องๆลุงป้าอานั้น เก็บในลักษณะที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม สภาพ ยังคงสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าปีพศใด อนาคต นะครับ เหรียญของรัชกาลที่เก้านี้ อาจจะเป็นทางเลือกของนักสะสมในวันข้างหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศ อีกห้าปีสิบปีจะมีราคาที่สูงมากน้อยขนาดไหนนะครับ หรืออาจไม่แน่นะครับ อาจจะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญก็เป็นได้นะครับ ไม่มีใครยังรู้ถึงอนาคตได้นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ